กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับวันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันเช่นเคยครับหลากหลายรายการครับพี่สนใจรายการใดติดต่อสอบถามครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทรไลน์ดีศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ ย้ำอีกครั้งครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะสแกน คิว อาร์ Code ของลูกค้าเพิ่มเติมได้ครับนี่ครับน้องโบ standby รอรับสายเช่นเคยนะครับมีสมาชิกมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านครับพี่นะยอดผู้ติดตามนะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันกัน เหมือนเดิมครับพี่สักประมาณหนึ่งชุดนะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่รายการนะครับสนใจรายการไหนก็ลองชักลองโทรกันมานะครับนะอ่ะ เราไปเริ่มกันเลยครับพี่เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าครับ นี่ครับหมายเลขหนึ่งครับพี่อ่ะนะครับหมายเลขหนึ่งนะ หมายเลขหนึ่งครับเป็นพระสมเด็จครับนี่เป็นวัดระฆังเนื้อหนึบสวยเก่า นะครับ สีกายภาพด้านนอกมีความเข้มพื้นผิวหลังมีแตกลายงาครับ เนื้อสวยฉ่ำหลังเป็นหลังกากหมากเป็นร่องเลยนะครับพี่นะหลังกากหมากเป็นร่องเลยนี่ครับ เนื้อฉ่ำหนึบเก่าสวยมากๆครับพี่ หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขสอง วัดระฆังฐานแซม เนื้อออกเกสรดอกไม้ครับพี่หนึบๆนะออกสีเหลืองๆครับ มวลสารนะครับบริเวณด้านขอบครับพี่มีรอยปีรอยแยกครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมครับพี่ๆครับนี่เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆัง ก็เนื้อหนึบเหมือนเดิมครับพี่ๆนี่ครับนี่เนื้อหนึบเหมือนเดิมนะ มวลสารเยอะๆครับพี่องค์นี้ครับ สีแปลกๆตานะออกเหลืองช่ำๆครับพี่อ่านะครับออกเหลืองช่ำๆสวยสมบูรณ์ไม่มีบิ่นครับ ธรรมชาติบ้านๆหมายเลขสอง หมายเลขสาม พิมพ์ใหญ่วัดระฆังหลังกากหมากอีกหนึ่งองค์นี่ครับ เนื้อหนึบโซนเดียวกับองค์ที่หนึ่งเลยนะครับพี่นะเนื้อหนึบๆเนี่ยครับสไตล์โซนเดียวกันเลยครับพี่ นี่ครับหมายเลขสามนะครับนะหมายเลขสามเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับหลังกากหมากเป็นลายเป็นร่องนี่ครับ เนื้อหนึบสวยสีช่ำๆเลยครับพี่ นี่ครับ สำหรับพี่ๆท่านใดครับชอบเนื้อหาแบบหนึบๆช่ำๆครับพี่นี่รีบทักรีบโทรนะครับนะรีบทักรีบโทรครับพี่ มีไม่กี่องค์นะครับพี่นะมีไม่กี่องค์ครับมาแบ่งปันกันนะครับนะต้อง บอกเลยว่าใครไวใครได้นะครับพี่นะใครไวใครได้นะครับนี่หมายเลขสาม หมายเลขสี่ครับนี่วันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับนะองค์นี้ครับเป็นพระสมเด็จนะครับนะเป็นวัดระฆังพิมพ์อกคุดครับพี่ๆนี่ครับเมื่อวานนี้มีแบ่งปันบางขุนพรหมครับวันนี้มาแบ่งปันวัดระฆัง นี่ครับพิมพ์อกคุด นะครับวัดระฆังมาชมเนื้อครับพี่ นี่ครับ เนื้อหาวัดระฆังหนึบหนึบ นุ่มๆชุ่มๆนี่ครับ สไตล์วัดระฆังเลย หลังเรียบเนียนสวย ข้างแน่นๆครับพี่ โอคุดวัดระฆังหมายเลขสี่ มีพอมาแบ่งปันกับพี่ๆนะอ่าพอได้ร่วมสนุกกันครับนี่อ่ะหมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังหลังเรียบเนื้อเก่งๆนะครับพี่นะองค์นี้เนื้อออกแก่งๆหน่อย นะครับออกสีขาวๆมีเปื้อนคราบน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็มีคราบไข่ครับ นี่ครับพี่เนื้อหาเก้ามากนะครับนะเนื้อหาเก้าแก่งเลยนะครับพี่ นี่ครับมีคราบไข่เกาะทั่วบริเวณเลยนะครับนะเกาะทั่วบริเวณเลยครับพี่ นะครับองค์นี้เนื้อแก่งออกขาวมีคราบน้ำตาลน้ำตาลครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังหลังเรียบ ก็สวยครับพี่แบบนี้ครับ สวยบ้านๆครับนี่ มีร่องรอยการแบบแตกลายงานนะพี่นะเนื้อแก่งๆหนึบๆ หมายเลขห้าครับ ต่อไปหมายเลขหกครับมีคราบกุครับพี่นะครับองค์นี้มีคราบกุครับ เป็นวัดระฆังนะครับนะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่มีคราบกุเนื้อสวยนะพี่นะเห็นคราบกุแบบนี้เนื้อสวยนะครับพี่นี่ครับ เนื้อแบบหนึบๆเลยนะครับพี่นะเนื้อแบบหนึบๆเลยนะครับนี่แต่มีคราบกุเนี่ยเยอะมากๆครับ เก่ามากครับพี่องค์นี้ นะครับเราต้องบอกว่าเก่ามากๆครับนี่เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ขอบตัดด้านข้างครับ นี่ครับพี่ด้านหลังครับ หมายเลขหก สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับมีคราบผุสวยเก่าเลยนะครับนะ หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดนี่จะเป็น เม็ดกระดุมนะครับนะเป็นเม็ดกระดุมครับ อ่าเม็ดกระดุมมีกระหนก พระกำแพงครับพี่ มวลสารดอกมะขามเนี่ยครับพี่จุดจ้ำจ้ำแดงๆนะครับ เม็ดกระดุม ซุ้มกอ ข้างกระหนกนะครับพี่นี่ ซอกแขนลึกมากๆครับ หมายเลขเจ็ด หมายเลขแปดเกตทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่โอ้โหนี้เนื้อจัดจ้านครับพี่นะครับเนื้อจัดจ้านมีคราบลักเก่าเดิมเลย นะครับนะมีคราบลักเก่าเดิมครับติดครับ นี่ครับ คราบลักคราบเก่านะครับนี่คราบเดิมๆครับพี่ติดซอกแขนลึกๆนะครับนี่ และดูเนื้อหาครับพี่นะครับนะความหนึบความนุ่มครับ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มองค์นี้ครับพี่หมายเลขแปด เนื้อสวยครับพี่องค์นี้ครับ เนื้อฉ่ำมากๆเลยนะ โอเคครับพี่หมายเลขแปด ต่อไปหมายเลขเก้าครับ นี่ครับหมายเลขเก้าพิมพ์ใหญ่นะครับนะองค์นี้มีคราบแบบคราบแบบคราบหิ้งๆนะครับนะมีคราบหิ้งๆองค์นี้หลังสวยงามมากๆครับนี่รอยปีรอยแยกครับ ขอบตัดด้านข้างนี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นเกศทะลุซุ้มครับ เนื้อหาเรียวเล็กนะพี่นะแขนเรียวเล็กไหล่ซ้ายสูงกว่าไหล่ขวาครับนี่อะ ร่องรอยการปีการแยกนะครับนะเนื้อหาเก่าๆครับ ซอกแขนลึกๆครับพี่ เนื้อหามวลสารเก่ามากครับ หมายเลขเก้า ต่อไปครับหมายเลขสิบ นี่นะครับนะหมายเลขสิบนี่ นี่ครับเลี่ยมวินเทจนะพี่นะกันน้ำนะครับเป็นเนื้อดินครับ พระเจ้าห้าพระองค์ลงรักแปะทอง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเขาว่า เป็นท่านเป็นเป็นผู้สร้างนะครับนะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์เนื้อดินนะครับนะเนื้อผงใบลานก็มีนะครับพี่แต่องค์นี้เป็นเนื้อดินครับเขาบอกว่าตอนที่ท่านอยู่เนี่ยนะครับนะท่านเป็นผู้ทำ นะครับนะปลุกเสกครับ องค์นี้มีคราบลักแปะทองเก่าครับพี่สวยดูขลังนะครับนะดูเข้มขลังมากๆครับ พระเจ้าห้าพระองค์ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับนี่ และดูเลี่ยมนะครับพี่ ยกซุ้มหัวสิงเนี่ยครับเนี่ยขอบเงินเงินดำๆเนี่ยครับ เป็นเนื้อดินพระเจ้าห้าพระองค์ลงรักแปะทองนะครับพี่นะ ทองนี่มีความแห้งเก่าเลยครับ สวยงามมากๆพี่หมายเลขสิบ หมายเลขสิบเอ็ด นี่ครับ หมายเลขสิบเอ็ดพิมพ์ทรงพระประธานครับวัดระฆังมีคาบกุองค์นี้ เป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับมีคาบกุสวยเดิมมากๆนะครับพี่นะองค์นี้ครับ ไว้ใครไว้ใครได้นะพี่นะใครไว้ใครได้เลยน้องบอกเลยนะครับเนี่ยองค์เนี้ย นะครับ สวยแน่นอนนะพี่นะสวยแน่นอนครับ เป็นพิมพ์ทรงพระประธานหรือพิมพ์พระแก้วครับพี่นี่ครับ วัดระฆัง มีเส้นผ้ารองนั่งคมๆครับ เห็นมวลสารเนื้อในเลยนะพี่นะนี่บริเวณนั้นเข่าครับนี่ เนื้อสวยมากๆครับ วัดระฆังหมายเลขสิบเอ็ดพิมพ์ใหญ่มีคาบกุ พิมพ์พระประธานนะครับนะ หมายเลขสิบสอง พระคงลำพูนเนื้อขาวเขาว่าหายากนะครับพี่นี่ แล้วดูคาบกุครับพี่มีคาบกุคาบดำๆครับนี่ติดอยู่นี่ไอ้มันเป็นปื้นเป็นปื้นเลย นะครับ เนื้อขาวองค์นี้ นะครับนะพิมพ์สวยคมชัดและมีคราบน้ำตาลน้ำตาลในติดครับพี่ ซอกแขนมีความลึกมากนะครับทั้งสองสองข้างเลย พิมพ์ลึกทรงสวยชัดครับ ไม่มีชำรุดไม่มีบิ่นครับพี่ๆองค์นี้เนื้อขาว พระคงลำพูน สวยมากๆครับ หมายเลขสิบสองเหมือนไม่มีตลับนะพี่นะมีตลับใส่เนี่ยจะใส่ให้ชมเลยพี่นะครับสวยมากๆครับ หมายเลขสิบสามครับ หมายเลขสิบสามนี่เป็นอ่าซุ้มกอพิมพ์ใหญ่พิมพ์ปกโพนะเขาเรียกกันพิมพ์ปกโพนี้น่าจะผ่านมือประมาณองค์ที่สามครับพี่ นะครับนะสองสามอาทิตย์จะเจอสักทีนะครับพี่เนี่ยนะครับนะ ซอกแขนลึกมากพี่นะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับดอกแร่มะขามนี่พี่ลอยๆเลยบริเวณหน้าอก เนี่ยครับ และเนื้อดินเนี่ยฉ่ำมากครับพี่นะครับนะมีความฉ่ำ เป็นพิมพ์ใหญ่ ซุ้มกอปกโพนะพี่นะ เนี่ยเอ๊ะพี่ใคร หาอยู่นะพี่นะน้องจำไม่ได้ครับพี่นี่ครับ รีบทักรีบโทรนะพี่นะวันนี้มาแบ่งปันแล้วนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ปกโพนะครับ ซุ้มกอสวยมีรอยเหนอะรอยหนะนะครับพี่นะเนี่ยมีรอยเหนอะรอยหนะครับพี่นะครับแบบนี้แบบ ล้อเลียนพิมพ์ไม่ได้นะพี่นะเนี่ยล้อเลียนพิมพ์ไม่ได้ครับมีเหนอะมีหน้าสวยธรรมชาติเลยพี่นะครับอย่างนี้สวยธรรมชาติเลย นะครับ หมายเลขสิบสามครับพี่หมายเลขสิบสามนะ หมายเลขสิบสี่นี่ครับเหรียญสภาพใช้นะ นะครับผมก็เรียกเหรียญนาคปกนะครับนี่เหรียญนาคปก อะไรเนี่ยเจ้าคุณนอปลุกเสกนะพี่นะเนี่ยนะครับนะปลุกเสกโดยท่าน ธรรมวิตโกเนี่ยนะครับผมเนี่ย นี่ครับท่านเจ้าคุณนรรัตน์ ราชมานิตนะครับนี่เป็นเหรียญนาคปก นะครับสภาพใช้งานนะครับเหรียญราวปีอะไรเนี่ยสองห้าหนึ่งสี่หรอครับเนี่ย สภาพใช้งานเลยครับพี่นะครับมันมันลื่นๆหน่อย นี่ครับ หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบห้าครับพี่นี่ได้มาได้มาบ้านเดียวกันครับนี่อ่ะเป็นเหรียญกลมห่วงเชื่อมขอบกระบอกโบราณ หลังยันอกเหล่าเหรียญพิษณุโลกครับนี่อ่ะ เหรียญพระพุทธชินราชครับพี่ นี่ครับดูสภาพครับนี่นะครับนะความเดิมความหิ่งจริงๆนะครับนะความเดิมความหิ่งจริงๆครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับนะเหรียญพระพุทธนะเขาบอกว่าอยู่ในเบญจภาคีด้วยนะครับนะแล้วเป็นเหรียญตรงยุคครับนี่เหรียญข้างกระบอกครับ และเก่านะครับพี่นะเก่าสภาพหิ่งเลยนะครับนี่ดูนี่ นะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับหลังยันอกเหล่ามีหลังยันอกเหล่ากับตัวหนังสือนะพี่นะอันนี้ยันอกเหล่าครับพี่เขาบอกว่า ก็เป็นแบบหายากอีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะเนี่ยยิ่งเป็นเหรียญพระพุทธด้วยนะครับพี่นะเหรียญพระพุทธที่สวยสง่ามากๆครับ หลังยันอกเหล่าหนุมานแบกเนี่ยครับ หมายเลขสิบห้า ได้มาหลังเดียวกันเลยครับพี่เนี่ย หมายเลขสิบหก นี่ครับอีกหนึ่งองค์นี่ หมายเลขสิบหกเป็นพระอาอะไรนะพี่นะลัง อะไรนะเขาเรียกอะไรพระ อะไรนะหลวงปู่เผือกอะพี่นะครับนะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนี่ยนะครับนะเป็นรัศมีเหรอพระรัศมีใช่ไหม เนี่ยรัศมีกระจายหรืออะไรสักอย่างนะครับนี่เป็นพิมพ์เล็กครับองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์โคสะพิมพ์เล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเกจิชื่อดังครับพี่ เหรียญสวยๆนี่ก็แหมว่าต้องว่ากันที่แบบหลายๆหลักนะครับพี่นะครับเหรียญสวยๆหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนี่ย องค์นี้เนื้อหาสวยครับ นะครับนะเขาบอกว่าพิธีการจัดทำเนี่ยคือแบบ นะครับ ขุดดินจากบ่อมานะพี่นะขุดดินจากบ่อมานะครับนะแล้วมาเสกมาทำให้แบบว่า กับคนที่มาช่วยวัดนะครับพี่ น้องเคยฟังประวัติอยู่นะเนี่ยครับ พิมพ์ขุดสะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหมายเลขสิบหก นะครับเคยมีประสบการณ์นะพี่นะเขาบอกเคยมีประสบการณ์นะครับเนี่ยองค์นี้ครับ หมายเลขสิบเจ็ด เหรียญหล่อโบราณ ระฆังหลังค้อนพี่นะครับนะ นี่ครับรอยเนื้อรอยหน้ารอยยุบยาบนะครับโลหะครับพี่ ดำอมน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ระฆังหลังค้อนรูปสี่เหลี่ยมอย่างกับประภามณฑลนะพี่นะประภามณฑลหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ นะครับนะเนื้อหาแบบคล้ายๆโซนเดียวกันเลยครับ นี่ครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับพี่นะครับนะเอาไม่แพงครับพี่ดูสวยชอบใจก็ลองดูครับหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดนี่เป็นพระรอดพิมพ์เล็กครับ นะครับเป็นพระรอดพิมพ์เล็กเนื้อดำ นี่ครับพี่ นะครับเป็นพระรอดเนื้อดำพิมพ์เล็ก นะครับนะ ไม่พบเจอนะครับนะไม่พบเจอง่ายๆนะพี่นะต้องบอกอันไหนพบเจอยากๆนี่น้องก็บอกหมดนะครับพี่ เนี่ยครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็มีคนอยู่แล้วนะพี่นะมีพี่ๆท่านๆเนี่ย นะครับนะคือแบบเมตตานะพี่นะเมตตา นี่องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กครับ เนื้อดำเมี่ยมเลยนะฮะพี่ พระรอดพิมพ์เล็กนะครับหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบเก้า พระเนื้อดินพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อปานทรงเม่น บัวแปดเม็ด เนื้อดินครับ อุดยังอยู่นะพี่นะน้องแกะออกมาดูละแกะมาดูกับเจ้าของกันนะพี่นะครับอุดยังอยู่ครับอุดมวลสารนะครับนะ พิมพ์ทรงสวยคมชัด องค์นี้ทรงเม่นเขาว่าเป็นพิมพ์ทรงนิยมนะครับนะเป็นพิมพ์ทรงนิยมครับ มีทรงเม่นทรงปลาทรงไก่ นะครับนะหลายทรงนะพี่ นี่ครับด้านหลังดูเป็นแท่งนะพี่นะเนี่ยนะครับเนี่ยแนวเนี้ยนะครับดูเป็นแท่งเนี่ยนะครับว่า เขาอัดมวลสารนะพี่นะเนี่ยอ่าเขามีอัดมวลสารลงไปครับ สวยคมชัดมากๆครับหลวงพ่อปาน ทรงเม่น มาพร้อมกรอบหนึ่งใบครับพี่หมายเลขสิบเก้านะ หมายเลขยี่สิบครับ หมายเลขยี่สิบเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงิน นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอันนี้เขาเรียกเป็นอ่าปืนแตกนะครับนะ ปืนแตกเสียงกลมนะครับตรงนี้นะครับเขามีหลายพิมพ์นะพี่นะเนี่ยครับ ปืนแตกเสียงกลมนะครับนะปีสองแปด นะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดครับ องค์นี้เป็นเสียงกลม นะครับแล้วบางบางทีเขาก็เรียกรุ่นอะไรนะพี่นะฟ้าคำลนนะ นะถ้าฟ้าคำลนมันก็ต้องมีตัวอุนะครับนะมีตัวอุตรงสังกติ นะครับน่าจะเป็นปืนแตกครับพี่นะครับเป็นปืนแตก เสียงกลม ดำเมี่ยมเลยเนี่ยพี่นะครับนะแต่เนื้อโลหะด้านในเนี่ยออกสีเหลืองๆครับ แต่ตรงนี้ผิวนี่ดูดิ นะครับดูตามซอกเนี่ยฝุ่นฝุ่นขึ้นไขขึ้นเพียบเลยพี่ หมายเลขยี่สิบครับพี่หลวงพ่อเงินนะปืนแตกพิมพ์เสียงกลมเล็กครับเนี่ย มีสิบกว่าพิมพ์นะพี่นะ นะครับหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยนะครับมีสิบกว่าพิมพ์ครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็น พิมพ์ทรงพระประธานอีกหนึ่งองค์ครับพี่ครับนี่ครับเป็นพิมพ์ทรงพระประธานมีคาบกุนะครับนะ วันนี้ได้มาครับพี่เป็นพระ แบบมีคาบกุนะครับนะและเป็นพิมพ์ที่นิยมครับ นะครับแล้วเป็นพิมพ์ที่นิยมสวยๆเนี่ยพี่นะครับนะและขอบเนี่ยไม่มีบิ่น นะครับขอบไม่มีบิ่นเลย นี่ครับรอยปีแยกนะครับนะ หนอนด้นปูไต่รูพุนนี่ครับ เนื้อสวยมากครับพี่องค์นี้ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับนะ เนื้อสวยฉ่ำมาก นี่ครับมีคราบกูบางๆครับพี่ไม่ถึงเยอะมากนะ เนื้อสวยมากๆครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบสอง นี่ครับ เสน่ห์จันทร์นางเสน่ห์จันทร์นะครับนะนี่ เขาบอกว่าเป็นพระเนื้อดินที่นะครับนะโด่งดังมากๆครับ พระนางเสน่ห์จันทร์นะครับ สวยมากครับพี่รูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ เนื้อดินครับ สวยสังกติคมชัดนะครับเส้นสร้อยคออะไรนี่แบบนี้ยังมีแบบให้เห็นอยู่นะพี่นะ พระนางเสน่ห์จันทร์นะครับนะแทงน่าจะพิโลกนะพี่นะเนี่ยครับ เก่ามากครับพี่เนื้อดินเก่านะเนี่ยครับนะครับตามซอกเนี่ยมีคราบฝุ่นคราบอะไรนะพี่นะครับแล้วพิมพ์ทรงสวยคมชัดมากๆดูธรรมชาตินะพี่เนี่ยครับ หมายเลขยี่สิบสองไปหมายเลขยี่สิบสามครับนี่นะครับหมายเลขยี่สิบสามพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อหนึบวัดระฆังครับพี่ขอบครบนะครับนะสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นรูปรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยครบทุกด้านครับพี่ไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะพี่นะองค์ไหนแตกองค์ไหนบิ่นน้องแจ้งให้ทราบครับอ่านะครับเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะพี่นะเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อหนึบสวยครับพี่องค์นี้หมายเลขยี่สิบสามครับนี่หาให้พี่ๆสนุกอีกสักองค์นะพี่นะหมายเลขยี่สิบสี่ได้เต็มถาดพอดีเดี๋ยวนะครับน้องหาก่อนอ่ะหมายเลขยี่สิบสามครับพี่หมายเลขยี่สิบสี่นี่ครับพี่เนี่ยอ่ะหมายเลขยี่สิบสี่นี่นะครับเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษครับพี่นะครับนี่ดูมาเนี่ยพี่ลูกยางก็ไม่มีนะครับนะเขาบอกเขาแกะมาส่องนะครับเขาแกะออกมาส่องนี่ครับนี่หมายเลขยี่สิบสี่ครับพี่อ่ะนี่ครับเป็นพระเนื้อตะกั่วพระใหญ่พิธีใหญ่พระดีพิธีใหญ่นะครับนะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษครับปีสองพันห้าร้อยเนื้อสวยคมมากๆนะครับพี่นะสำหรับใครที่ไว้เช่าบูชาเนี่ยนะครับนะมีแต่ความสิริมงคลนะครับนะสวยมากๆครับพี่นะครับสวยเดิมเลยเนี่ยยี่สิบห้าศตวรรษปีสองพันห้าร้อยครับหมายเลขยี่สิบสี่อ่านะครับนะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวน้องหายางใส่ไปให้นะพี่แบบนี้เข้ามาแบบนี้แล้วก็ไปแบบเนี้ยนะครับ นี่นะครับนะถ้ามีกรอบนะสวยจัดนะครับมาขึ้นมากๆเลยพี่ดูดิ อ่ะนะครับหมายเลขยี่สิบสี่นะครับวันนี้ก็มียี่สิบสี่รายการครับพี่สนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ครับ นี่ครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับโทรไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับ ย้ำอีกครั้งครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆสนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมสแกน คิว อาร์ Code นะครับนี่มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านนะครับยอดผู้ติดตามอ่ะวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่ผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะพบเจอกันใหม่ครับ อี พี ตอนช่วงเย็นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ